มหากาพย์ไพรลี้ลับ ประพันธ์โดยฟ้าประทาน บทที่ 15 คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล ดวงตะวันเริ่มคล้อยเย็นย่ำลงไปเรื่อยๆ คนทั้งสี่ต่างนำของในย่ามของตนออกมาเตรียมการเอาไว้ พรานไก่นำปืนคู่ใจและกระสุนที่ทำไว้จำนวน 20 นัดออกมาเช็ดทำความสะอาด พรานแก้วนำมีดคู่ใจออกมาลับคมไปมาพร้อมกับปากที่พึมพำกำกับ อาคมนำปืนยาวออกมาเช็คลำกล้องปืนสั้นคู่ใจออกมาเช็คเติมกระสุนเข้าไปใหม่ภูผานำมีดสีดำออกมาดูก่อนจะเก็บเข้าไปในฝักพร้อมนำกระสุนปืนที่เหลือให้อาคม ข้าขอเข้าไปนะขอรับ เสียงชายคนหนึ่งดังอยู่ด้านนอกก่อนจะเดินเข้าไปด้านหน้ากระโจมคนทั้งสี่หันไปมองยังเสียงที่เดินก่อนจะมองที่ด้านหน้ากระโจมพร้อมกันเป็นชายคนนั้นที่นำห่อข้าวที่ห่อด้วยใบตองมาให้คนทั้งสี่สี่ห่อและกระบอกน้ำอีกสี่กระบอกพร้อมกับถุงย่ามที่มีผลไม้นานาชนิดอยู่เต็มไปหมด ข้านำอาหารและน้ำมาให้พวกท่านอาจจะไม่ถูกใจนักแต่ที่หมู่บ้านของข้ามีเพียงเท่านี้ขอรับ ชายคนนั้นพูดขณะคุกเข่าวางใบตองที่ห่ออาหารลงกับใบไม้ที่นำมารอง ข้าบอกท่านแล้วพวกข้าไม่ใช่ผู้มีบุญหรือแสวงบุญอย่างที่ท่านคิดพวกข้าเป็นมนุษย์สามัญธรรมดาอย่างเช่นท่านนั่นแหละอย่าได้คิดมากไปเลย พรานไกรบอกกับชายคนนั้นอาคมและภูผาไปรับกระบอกน้ำไปยื่นให้พรานไกรพรานแก้วและถุงย่ามผลไม้มาไว้ด้านในกระโจม ขอบใจท่านมาก พรานไกรพูดขอบคุณ ขอบคุณท่านที่ได้ให้ที่พักกับอาหารแก่พวกเราครับ อาคมขอบคุณพร้อมกับรอยยิ้ม ข้าขอขอบใจท่านเช่นกันพรานแก้วเอ่ยปากขอบคุณ สักวันข้าจะตอบแทนน้ำใจท่าน ภูผาพูดเป็นเชิงขอบคุณ ชายคนนั้นยิ้มอย่างปิติดีใจ รอยย่นของคนแก่บนใบหน้าเหมือนกับจะมีน้ำตาไหลออกมาด้วย ท่านร้องไห้ทำไม พางแก้วเอ่ยถามอย่างสงสัยเมื่อสังเกตเห็น ข้าเพียงดีใจ ทั้งชีวิตที่อยู่ในเมืองลับแลข้ามิเคยได้คำขอบคุณเลยนะขอรับ คนในเมืองลับแลที่ข้าเคยเจอต่างจ้องที่จะยึดเขตแดนแก่งแย่งชิงดี ข้าดีใจที่เจอพวกท่าน ข้าขอตัวนะขอรับ ชายคนนั้นพูดอย่างจริงใจพร้อมกับเช็ดน้ำตาก่อนจะเดินออกไป คนข้างนอกเองก็ไม่ต่างจากพวกท่านเลยท่านแค่เจอพวกข้าเพียงเท่านั้นแหละนะ พางไกพึมพำแต่ทั้งสามได้ยินตามเช่นกัน แกะห่อข้าวก่อนเถอะจะได้มีเวลาเหลือสำหรับวางแผน พางแก้วพูดทำลายความเงียบที่นิ่งอยู่สักพัก อาคมและภูผารีบนำห่อข้าวมาให้พานแก้วและพานไก่พร้อมด้วยของตนเองคนละห่อ ไอ้หนุ่มเอ็งเอาห่อข้าวน้ำและย่ำผลไม้มารวมไว้ที่นี่ก่อน พางไก่ให้อาคมและภูผานำของที่เพิ่งรับมามารวมเป็นจุดเดียวกันอาคมและภูผารีบทำตาม โอมพัตตาหาร พางไกไร่คาถาพร้อมกับใช้มือวนอยู่ด้านบนของกองอาหารที่รวมกันอยู่ สักพักพรานไก่ก็เลิกทำ เสร็จแล้วมารับไปทานกัน พรานไก่หันไปบอกทุกคนพรานแก้วอาคมภูผาต่างไปหยิบในส่วนของตนมาไว้ แล้วพรานแก้วก็เอ่ยขึ้น มันเป็นพิธีของไอ้ไก่มันนะพิธีทำลายอาถรรพ์เพื่อเข้าของที่ให้มาจะถูกวางอาคมในอดีตน่ะนะไอ้ไก่กับข้าพอทำแบบนี้กับข้าวห่อใหญ่กลายเป็นงูตัวเท่าขาเลยก็มีบางในป่าแปลกๆที่ข้ากับไอ้ไก่ถูกเชิญไปพอทำพิธีเสร็จกลายเป็นหัวคนเลยก็มี อาคมและภูผาชี้มืออุดปากสนิท นานาไอ้แก้วเดี๋ยวเด็กมันกินข้าวกันไม่ลง พางไก่หันไปบอกพรางแก้ว <laughs> ทีนี้พวกเองก็คงหายสงสัยกันแล้วสินะ เอารีบกินกันได้แล้วเดี๋ยวมันจะมืดค่ำเสียก่อน พรางแก้วหัวเราะก่อนจะบอกให้อาคมและภูผารีบกินอาคมและภูผารีบแกะห่อข้าวออกพลางไม่อยากจะคิดถึงเรื่องที่พรานแก้วเล่าให้ฟัง โหเนื้อตากแห้งกับข้าวแห้งงั้นหรือของโปรดข้าเลยนะเนี่ย ภูผาอุทานอย่างชอบใจ ห่อข้าวของทุกคนเป็นเหมือนกันหมด หวังว่านี่คงไม่ใช่เนื้อคนนะ พรานแก้วพูดขึ้นพร้อมกับนำเนื้อที่อยู่ในห่อข้าวออกมาดูอาคมและภูผาหันไปมองหน้าพรานแก้วทันที นี่มันเป็นเนื้อกระต่ายแห้งที่ถูกตากแดดและย่างมาแล้วไอ้แก้วเอ็งอย่าไปแกล้งเด็กมันสิ พรานไก่พูดกับพรานแก้วด้วยใบหน้าที่เอ็นดูเด็กทั้งสอง <laughs> พวกเองโดนข้าหลอกเสร็จแล้ว <laughs> พรานแก้วหัวเราะอย่างชอบใจ <laughs> อาคมหัวเราะแห้งๆก่อนจะกิน ท่านพรานอย่ามาหลอกพวกข้าแบบนี้สิ ภูผาบ่นก่อนจะนำข้าวขึ้นมากินทั้งกลุ่มมีเสียงหัวเราะกันก่อนพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าและราตรีอันเย็นเยือกก็ได้มาถึง คบเพลิงในชนเผ่าถูกจุดขึ้นสว่างไสว เหล่าชนเผ่า30คนไปนั่งรวมตัวกันอยู่ใกล้ต้นไม้ที่ชนเผ่าพากันนับถือโดยมีผู้นำหมู่บ้านนั่งอยู่ด้านหน้า รอบๆมีคบเพลิงถูกจุดให้แสงสว่าง พวกเขาทำอะไรกันน่ะ ภูผากระซิบถามอาคม ไม่รู้สิคงจะเหมือนกับหมู่บ้านเรานั่นหละมั้งจุดรวมใจและเป็นจุดที่นับถือของคนในหมู่บ้านมาเพื่อขอความคุ้มกันอะไรประมาณนั้นแหละ ต้นไม้นี้คงจะเป็นที่รวมใจของชนเผ่านี้ อาคมกระซิบบอกภูผาพรานไก่และพรานแก้วยืนอยู่ด้านหลังมองชายคนนั้นที่กำลังทำพิธี โยมะยันมะเต ชายคนนั้นจู่ๆก็ลุกขึ้นตัวสั่นแล้วหันมาทางพรานแก้วพรานไก่อาคมและภูผา พวกมันกำลังจะมากูจะบังพวกมันพวกมึงจงช่วยพวกมันด้วยกูขอร้อง ชายคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่ทรงพลังก่อนที่จู่ๆชนเผ่าที่นั่งอยู่ได้หายไปเหลือเพียงชายคนนั้นมองมาที่คนทั้งสี่ก่อนจะเดินหายเข้าไปหลังต้นไม้ อะไรกันร่างทรงหรือ ไม่ทันที่พรานแก้วจะถามจบ เสียงเดินจนพื้นสั่นและมีบางเสียงดังลั่นกำลังใกล้เข้ามาผ่านทั้งสองจับความผิดปกติได้ ทำตามแผนหลบหลังต้นไม้ พรานไก่ตะโกนภูผารีบวิ่งมาหาพรานไก่ส่วนอาคมวิ่งไปหาพรานแก้วซึ่งหลบต้นไม้ไม่ห่างกันมากนัก เสียงเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆพวกมันอยู่ที่ไหนกัน เป็นเสียงพูดขึ้นเมื่อเสียงเดินหยุดลงเงาของบางอย่างลักษณะเหมือนกับกลุ่มคนประมาณ40ชีวิตได้มายืนอยู่ท่ามกลางความมืดมิดและอีกหนึ่งร่างยักษ์ขนาดใหญ่กว่าช้างตัวโตเต็มวัยมีความสูงเกือบจะ10 เมตรดวงตาแดงก่ำลอยอยู่ในความมืดท่ามกลางสายตาของคนทั้งสี่ที่ซุ่มดูอยู่ไม่ไกลนัก นั่นยักษ์ที่ว่างั้นหรือ ภูผาสบถยังตกใจด้วยเสียงที่แผ่วเบา เอ็งอย่าโวยวายไปตั้งจิตให้มั่น พรานไก่กระซิบบอกภูผาพร้อมกับนำปืนคู่ใจขึ้นมาเล็งกลุ่มคนจำนวนมากนั้นเอาไว้พรานแก้วเห็นดังนั้นจึงได้ชักมีดคู่ใจออกมาถือเอาไว้อยู่ในท่าเตรียมพร้อม ขึ้นลำเลยไอ้หนุ่ม พรานแก้วกระซิบบอกอาคมที่ยังคงยืนมองคนเหล่านั้นอย่างตกตะลึงก่อนที่จะได้ยินเสียงพรานแก้วพูดจึงรีบดึงสติกลับคืนมาพร้อมกับนำปืนขึ้นลำเล็งไปยังกลุ่มคนเหล่านั้นตามที่พรานแก้วได้บอกเอาไว้ อาคมได้หันไปมองพรานไก่ที่พยักหน้าให้กับตน และก็มีเสียงเดินเข้ามาใกล้คบเพลิงที่ชนเผ่ากงกอยเขียวได้จุดไว้มันทำให้มองเห็นร่างบุคคลที่เดินเข้าไปเป็นร่างที่ดูเหมือนกับมนุษย์และชนเผ่ากงกอยเขียวอย่างไม่ผิดเพี้ยน เพียงแต่มีฟันที่แหลมคมราวกับสัตว์ป่า ผิวเป็นสีแดงมีเกล็ดน่าเกลียดราวกับถูกคำสาป นิ้วมือทั้ง6นิ้วแหลมยาว ดวงตาแดงก่ำกระหายเลือดอย่างกับยักษ์ตนนั้นไม่มีผิด ส่วนบนของหัวที่เป็นผมต่างล้านโกรนร่างกายมีความสูงเท่ากับมนุษย์ปกติเฉกเช่นพานแก้วพานไก่ พี่เจ้าช่วยมันงั้นหรือไอ้ห่านายเหนือหัวต้องการชีวิตมันไปเส้นสังเวยกับอีเด็กมนุษย์จากโลกด้านนอกนั่นมึงจะเอาอย่างนี้งั้นหรือไอ้ผีห่าผีเจ้า ร่างของหัวหน้าชนเผ่ากองกอยพูดอย่างไม่สบอารมณ์ฟันอันแหลมคมต่างมีน้ำลายไหลกระเด็นออกมาเวลาพูด เสียงยังคงเงียบมีเพียงเสียงของสายลมที่พัดเบาหวิว ไปทำลายป่าของพวกมันให้หมดหัวหน้าชนเผ่ากองกอยแดงตะโกนอย่างไม่สบอารมณ์พร้อมกับคำรามเหมือนกับสัตว์ป่าจากนั้นเสียงคำรามของกลุ่มชนเผ่ากองกอยแดงก็คำรามเสียงเหมือนกับปีศาจไม่ผิดเพี้ยนจากนั้นก็จุดไฟเผาต้นไม้รอบๆอาคมยังมองพรานไก่ที่จ้องชนเผ่ากองกอยแดงเหล่านั้นอยู่อย่างไม่กระพริบตาราวกับกำลังชั่งใจว่าจะยิงหรือไม่ยิงดี ไฟมันจะลามแล้วนะท่านพราน ภูผากระซิบบอกพรานไก่พร้อมกับจ้องไฟที่กำลังไหม้ต้นไม้และกระโจมที่กำลังถูกเผา <laughs> เสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งและเสียงคำรามของยักษ์กงกอยแดงตนนั้นที่กำลังเหยียบกระโจมจนแบนราบไปกับพื้น ไอ้ไก่มันเผาหมู่บ้านชนเผ่ากองกอยเขียวแล้วนะเว้ย พรานแก้ที่อยู่ไม่ห่างจากพรานไก่มากนักเริ่มกระซิบแรงขึ้นเมื่อหันไปเห็นพรานไก่ยังคงจ้องมองอยู่ เสียงปืนของพรานไกเตรียมเหนี่ยวไก อาคมขึ้นลำไกปืนรอไว้แล้วเช่นกันแต่พรานไกยังคงนิ่งราวกับกำลังพิจารณาชั่งใจกับบางอย่างอยู่ตรงหน้า มองไปที่ไฟที่กำลังแผดเผากระโจมลุกสว่างไปทั่วทั้งป่า ท่านพราน ภูผาที่หลบอยู่หลังต้นไม้ต้นเดียวกับพรานไกกระซิบบอกพรานไกอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่ดังขึ้นไปอีก รอเดี๋ยว พรานไกพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่จริงจังทั้งสามหันควับมาดูพรานไกเป็นสายตาเดียวกันพรานไกยังคงจับจ้องกับสถานการณ์ตรงหน้าด้วยสายตาที่ไม่แม้แต่จะกระพริบ ไฟตอนนี้เริ่มจะลามไปเรื่อยๆมันลามไปยังต้นไม้โดยรอบกระโจมและกระท่อมทุกหลังต่างถูกจุดลุกไหม้สว่างไปมา ไอ้ปีศาจนี่มันเป็นตัวอะไรกันวะวัวงั้นหรอ จู่ๆพรานไกก็สบถขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ดูตกใจ เอ็งพูดอะไรนะไอ้ไก่นั่นมันชนเผ่ากงกอยแดงกับยักษ์นะวัวที่ไหนของเอ็ง พรานแก้วถามพรานไก่ ท่านพรานมันจะเผาต้นไม้ต้นนั้นแล้วนะ อาคมที่มองเหล่ากงกอยแดงกำลังจะจุดไฟเผาต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมของชนเผ่ากงกอยเขียวและเป็นต้นไม้ที่ปกป้องคุ้มกันชนเผ่ากงกอยเขียวไม่ให้เผ่ากงกอยแดงเห็น ไอหาพวกนั้นมันจะเผาแล้วนะท่านพรานไก ภูผาที่มองเห็นได้สะบัดขึ้นทันที ไก พรานแก้วเรียกพรานไกอย่างรู้สึกแปลกใจที่พรานไกสหายเพื่อนซี้ของตนยังลังเลอยู่ รอก่อนไอ้หนุ่มบ้านผีเอ็งแปลงกายเป็นร่างจำแลงบัดเดี๋ยวนี้เสียมันกำลังจะมา จู่ๆพรานไกหันไปบอกภูผาให้ใช้วิชาแปลงกายร่างจำแลงของผีบรรพบุรุษพญาควายทันที ทั้งสามหันไปมองพรานไกด้วยสีหน้าไม่เข้าใจ และตอนนั้นคบเพลิงที่กำลังจะเผาต้นไม้ต้นนั้นก็ดับยักษ์ตนนั้นที่กำลังจะเอื้อมมือไปหักกิ่งไม้กลับถูกพลังงานบางอย่างถีบออกมาล้มลงไปกับพื้น เฮ้ ต้นนี้เองหรือไอ้ผีเจ้า ผู้นำชนเผ่ากงกอยแดงสบถขึ้นอย่างพอใจ ไอ้หนุ่มบ้านผีมันจะต้องต่อกองกับไอ้ยักษ์นั่นมิใช่หรือ พรานแก้วย้ำถามอีกครั้ง เปลี่ยนแผนงั้นหรอครับท่านพราน อาคมถามพรานไก่ พวกเองเชื่อใจข้ามันกำลังจะมาแล้ว พรานไก่ย้ำอีกครั้งภูผาไม่รอช้านำมือมาพนมไว้ที่กลางอกปากเริ่มพึมพำบริกรรมคาถาอย่างที่เชื่อในคำพูดของพรานไก่ คำบริกรรมของภูผานั้นเหมือนว่าฝั่งกองกอยแดงจะไม่ได้ยิน พวกข้าเจอที่ซ่อนพวกมันแล้วขอรับท่าน ชนเผ่ากงกอยแดงคนหนึ่งจู่ๆก็พูดสุภาพขึ้นมาในทันทีทั้งสามหันเข้าไปดูก่อนจะหันไปอาคมสังเกตเห็นดวงตาของพรานไกรเริ่มเปล่งแสงสีเขียว พวกมึงทำได้ดี เสียงอันทรงพลังดังขึ้นจากในความมืดพร้อมกับเสียงเคี้ยวบางอย่างอยู่ในปาก และตอนนั้นก็มีของบางอย่างมาตกอยู่ใกล้ๆคนทั้งสี่สิ่งนั้นกลิ้งเรื่อยๆจนกระทั่งหยุด หัวเด็ก พรานแก้วสบถขึ้นอย่างตกใจ โม ทำลายต้นไม้ที่หลบซ่อนพวกมันเอาไว้แล้วคราวหลังกูจะนำพวกมึงออกไปล่าไอ้พวกมนุษย์นั้นเสีย เจ้าของเสียงปรากฏเป็นร่างของอมนุษย์ที่อาคมและภูผาจำร่างนั้นไว้ได้อย่างดีปีศาจวัวทมิฬ พรานไกเบิร์นหน้าหนีจากศีรษะของเด็กที่โยนมาพร้อมกับลั่นกระสุนทันที มึงไอปีศาจตัวนี้แหละที่ฆ่าคนจากหมู่บ้านโขนไปมากกว่าครึ่งไอสัตว์นรก อาคมลั่นไกพร้อมสบถอย่างโกรธแค้นโฮก เสียงเหล่าชนเผ่ากงกอยแดงถูกยิงร้องระงมขึ้นอย่างเจ็บปวด พวกมันเป็นใครกันมีคนลอบยิงขอรับท่านวัวทมิฬ ผู้นำชนเผ่ากงกอยแดงตกใจสบถขึ้นพร้อมกับนำร่างกงกอยแดงที่ถูกยิงขึ้นมาบังตัวเอาไว้ พวกมึงตามเข้ามาโดยไม่ผ่านประตูได้ยังไงกัน วัวทมิฬสบถยังไม่สบอารมณ์พร้อมกับมองตามเสียงนั้นไป ไอ้ยักษ์พวกมันอยู่ทางนั้นไป ไปฆ่าพวกมัน ไม่ทันที่อสุรกายวัวทมิฬจะทันพูดจบภูผาในร่างจำแลงของผีบรรพบุรุษได้พุ่งเข้าใส่ด้วยความรวดเร็วฝ่าเปลวไฟที่กำลังลุกโชนอยู่เข้ามาเขาใช้เขาทั้งสองข้างเสียบเข้าที่กลางอกของอสุรกายวัวทมิฬจากนั้นก็นำมีดสลักอาคมสีดำที่ผนึกวิญญาณของอสุรกายงูผีเอาไว้แทงเข้าที่ท้องทันที อ้ามึงไอเด็กเมื่อวานซืนว้ายไอ้ไม่มันผนึกอาคมกูวิชาไอ้งูผีนั่น อสุรกายวุฒมินกรีดร้องอย่างเจ็บปวด มึงพาชีวิตชาวบ้านไปกี่คนแล้วต่อให้กูตายกูก็จะเอามึงไปด้วยไอ้พวกหานรกทั้งหลาย ผู้ผาในร่างจำแลงตะโกนอย่างบ้าคลั่งด้วยความโกรธแค้น นี่มันถิ่นกูไอ้พวกเศษสวะ อสุรกายวัวทมิฬคำรามอย่างเจ็บปวดก่อนจะรวบรวมพลังผลักภูผาและมีดที่เสียบร่างตัวเองกระเด็นออกมา ไปกับข้าจัดการมันมันบังอาจทำร้ายท่านวัวทมิฬ ผู้นำกองกอยแดงตะโกนอย่างบ้าคลั่งพร้อมกับนำลูกน้องไป เพีย เสียงกระสุนยังคงสาดเข้าใส่อย่างต่อเนื่องพร้อมด้วยเสียงของคมมีดพานแก้วที่ได้ปลิดชีวิตกองกอยแดงด้วยความรวดเร็วไม่ทันแม้แต่จะตอบโต้เหล่าร่างของกองกอยแดงต่างล้มลงเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือไม่ถึง10ชีวิต เสียงมีดคู่ของพานแก้วที่หมายจะปิดชีพผู้นำกองกอยแดงกระทบเข้ากับดาบของผู้นำกองกอยแดง ฮะมึงอย่าคิดว่าจะฆ่ากูง่ายๆนะไอ้คนนอก ผู้นำเผ่ากองกอยแดงได้ใช้ดาบสะบัดมีดคู่พานแก้วก่อนจะใช้ฟันอันแหลมคมพุ่งเข้าหมายจะฝังเข้าไปที่ร่างของพานแก้ว กระสุนพุ่งเข้าใส่หน้าผู้นำกองกอยแดงเต็มๆก่อนที่ร่างนั้นจะหยุดนิ่งแล้วหันไปยังทิศทางที่ยิงมา ไปฆ่ามัน ผู้นำกองกอยแดงสะบัดอย่างโกรธแค้นเหล่ากองกอยแดงที่เหลือต่างถือดาบวิ่งมายังทิศทางที่อาคมและพานไกลอยู่ มันหนังเหนียว พานไกลตะโกนบอกให้อาคมได้ยินเมื่อเห็นกระสุนที่ตนยิงไปทำอะไรมันไม่ได้เลยก่อนรีบเติมกระสุนอีกทันที ยักษ์กองกอยแดงพุ่งเข้าไปหาร่างของภูผาที่หลบอยู่หลังเปลวไฟ อสุรกายวูทมินยืนกุมที่หน้าท้องตนที่เลือดยังคงไหลทะลักออกมาไม่มีหยุด อาคมพิษจากไอ้งูผีมันทำให้กูขยับไม่ได้ ไอ้ยักษ์มึงไปนำหัวมันมาให้กูซะ อสุรกายวูทมินตะโกนอย่างบ้าคลั่งเพราะตัวเองขยับไม่ได้ราวกับถูกตึงไว้ด้วยเชือกนับร้อยๆเส้น โห ยักษ์กองกอยแดงส่งเสียงคำรามพุ่งไปหาภูผาก่อนจะยกเท้าขึ้นหมายจะเหยียบให้ตาย เสียงคำรามก่อนจะกระทืบลงพื้นด้วยความรวดเร็ว ตัวใหญ่เยี่ยงมึงนี่เคลื่อนไหวได้เร็วผิดขนาดตัวมึงจริง ภูผาสะบัดขึ้นเมื่อหลบมาด้านข้างได้อย่างหวุดหวิด ยักษ์กองกอยแดงคำรามขึ้นอีกครั้งพร้อมทั้งใช้ค้อนหนามยักษ์ฟาดใส่อาคมภูผาเห็นดังนั้นหลบไม่ทันแล้วจึงได้ยกมีดขึ้นมากันไว้ เสียงค้อนหนามยักษ์และมีดของภูผากระทบกันดังสนั่นไปทั่วบริเวณรอบๆลมพัดเปลวไฟไปมาราวกับจะดับภูผารับการโจมตีของยักษ์กองกอยแดงได้อย่างอัศจรรย์ พวกมันเข้ามาแล้วครับอาคมยิงกองกอยแดงที่วิ่งเข้ามาร่วงไป2คนและตะโกนขึ้นพร้อมกับหลบดาบที่ฟันเข้ามา ไอ้หนุ่มส่งปืนสั้นมา พรานไกลที่ยิงกองกอยแดงอีก2คนร่วงลงไปก่อนจะหลบดาบไปอีกฝั่งของต้นไม้ ท่านพรานรับ อาคมใช้ปืนยาวปัดดาบทิ้งโยนปืนสั้นที่เหน็บเอวไปให้พรานไกลที่กำลังนำมีดออกมา แล้วพรานไกลก็คว้างมีดเสียบเข้าที่คอของกองกอยแดงที่กำลังเอื้อมมือที่ดาบฟันใส่อาคมพรานไกลรับปืนสั้นที่อาคมส่งมาให้แม่นยำก่อนจะลั่นกระสุนใส่กองกอยแดงที่เหลือ เสียงกรีดร้องดังลั่นร่างกองกอยแดงที่เหลือร่วงลงไปหมดพรานไก่และอาคมหันมองหน้ากันก่อนจะพยักหน้า นี่ข้าแก่แล้วหรือนี่ พรานแก้วส่งเสียงเหนื่อยหอบเมื่อรับมือกับหัวหน้าเผ่ากองกอยแดงที่ใช้ดาบและคมเขี้ยวเข้าใส่ร่างพรานแก้วที่กำลังปัดหนีและหลบอย่างเอาเป็นเอาตาย ท่านพรานแก้วข้ามาช่วยแล้วอาคมตะโกนขึ้นพร้อมกับกระสุนที่ยิงเข้าใส่ร่างของผู้นำกองกอยแดงจนล้มลงไปกับพื้นและผู้นำชนเผ่ากองกอยแดงที่นอนอยู่กู้หัวเราะก่อนจะลุกขึ้น ทาสรับใช้กูตายหมดแล้วสินะ เฮ้อไอ้พวกไร้ประโยชน์ ผู้นำเผ่ากองกอยแดงสบถยังดูถูกคนในเผ่าตัวเอง มึงจะหนังเหนียวไปไหนกันวะ เหลือแค่มึงกับไอ้ปีศาจสองตัวนั้นแล้วนะเว้ยยังจะสู้อีกงั้นหรือ พรานแก้วถามชายคนนั้น แฮะ พวกขี้ข้านั่นยังไงข้าก็จะเอาพวกมันไปสังเวยกับพวกกองกอยเขียวอยู่แล้วพวกมันไม่มีประโยชน์ไม่ว่าจะอยู่หรือตายและหากท่านวัวทมิฬยังอยู่กูไม่แพ้แน่ ชายผู้นำชนเผ่ากองกอยแดงพูดพร้อมกับหัวเราะอย่างสะใจ เขาเดินมาเหยียบกองเพลิงที่มีไฟลุกอย่างไม่แสดงอาการเจ็บปวดจากนั้นก็มุ่งหน้าไปหาพรานแก้ว เสียงของยักษ์ที่ใช้ค้อนหนามไล่ทุบภูผาภูผาหลบค้อนหนามของเจ้ายักษ์กองกอยแดงได้สำเร็จจากนั้นก็รีบเข้าไปที่ขาของเจ้ายักษ์ตัวนั้นพร้อมกับเงื้อมือใช้มีดแทงเข้าไป เอ้าแทงไม่เข้าตีนมึงเป็นเหล็กหรือไงวะ ภูผาสบถยังไม่สบอารมณ์ที่มีดของตัวเองไม่สามารถสร้างบาดแผลให้กับเจ้ายักษ์ตัวนี้ได้พร้อมกับหลบเท้าของยักษ์ตัวนั้นที่หมายจะเหยียบภูผาให้จมดิน โอ้ เจ้ายักษ์ตัวนั้นคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว เช่นนั้นไปจัดการไอ้ปีศาจวัวนั่นก่อนแล้วกัน ภูผาพูดพร้อมกับผลักสายตาออกจากเจ้ายักษ์ตัวนั้นด้วยความรวดเร็วขอพุ่งร่างไปหาวัวทมิฬที่ยืนแน่นิ่งไม่ไหวติงและร่างกายบนหน้าอกมีรอยช้ำขนาดใหญ่อยู่สองจุดที่ท้องมีแผลจากมีดของภูผาที่ยังคงมีเลือดไหลไม่หยุดหย่อน ไปรับกรรมในนรกเสียเถอะมึง ภูผาตะโกนดังลั่นพร้อมกับวิ่งฝ่าทะลุเปลวไฟขนาดใหญ่ออกไป เขาสีดำอันแหลมคมทั้งสองข้างและมีดลงอาคมอีกหนึ่งที่กำลังจะปลิดชีพอสุรกายวัวทมิฬตนนี้ ไม่ท่านวัวทมิฬ ผู้นำชนเผ่ากงกอยแดงเห็นท่าไม่ดีจึงตะโกนลั่นเมื่อเห็นนายตัวเองกำลังจะถูกฆ่า โอมนะโมพุทธายะ พรานแก้วเห็นดังนั้นจึงรีบใช้คาถาโดยวิ่งเข้าใส่ร่างผู้นำชนเผ่ากงกอยแดงทันทีมือซ้ายและมือขวาถือมีดไว้ข้างละเล่มแล้ววิ่งผ่านเปลวเพลิงที่กำลังลุกไหม้มีดทั้งสองข้างกลับมีไฟติดออกมาราวกับเป็นมีดเพลิงยังไงอย่างนั้น ไม่ง่ายนักหรอก ผู้นำชนเผ่ากองกอยแดงที่หันมาเห็นการโจมตีพรานแก้วด้วยสบถดังลั่นก่อนที่จะใช้ดาบมาฟันแต่ทว่าถูกกระสุนสีดำลงอาคมของอาคมพุ่งเข้าทะลุแขนไปเสียก่อนจึงทำให้ร่างของผู้นำชนเผ่ากงกอยแดงเสียหลักในทันที เสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวดของผู้นำชนเผ่ากงกอยแดง กูจะเอามึงไปด้วย ผู้นำเผ่ากงกอยแดงส่งเสียงอย่างโกรธแค้นอย่างเจ็บปวดก่อนจะใช้แขนอีกข้างจับดาบขึ้นมาหมายจะฟันเข้าที่คอของพรานแก้วที่ยืนจับมีดคู่เสียบหน้าอกตนเองไว้ อ้าวแล้วทำไมดึงไม่ออกวะ มึงใจกล้านักเหรอมามึงกับกูใครจะอยู่ใครจะตาย พรานแก้วที่พยายามดึงมีดตนเองสะบัดดังลั่นอย่างเคารพผู้นำกองกอยแดงที่ใช้ใจสู้เช่นนี้พรานแก้วใช้แรงที่มีทั้งหมดดันมีดทั้งสองเล่มเข้าไปที่หน้าอกผู้นำกองกอยแดงที่พยายามจะใช้ดาบฟันพรานแก้ว เอื้อ เสียงมีดทั้งสองเล่มปักเข้าที่หน้าอกผู้นำชนเผ่ากงกอยแดงจนทะลุไปด้านหลังผู้นำชนเผ่ากงกอยแดงสิ้นใจคามีดของพรานแก้วดาบที่ฟันเข้าที่คอพรานแก้วร่วงลงกับพื้นและคมดาบไม่แม้แต่จะระคายผิวของพรานแก้วจะมีก็แต่รอยแดงๆเพียงเท่านั้น กูนับถือใจมึง พรานแก้วสบถกับร่างผู้นำชนเผ่าอย่างเคารพพร้อมกับดึงมีดที่ปักออกมาอย่างง่ายดายภูผาพุ่งทะลุเปลวไฟเข้าหาร่างอสุรกายวุฒมินที่ยืนนิ่งอยู่อย่างรวดเร็วด้านหลังมียักษ์กองกอยแดงไล่ทุบใกล้เข้ามาเรื่อยๆว้าย จู่ๆอสุรกายวุฒมินที่ยืนนิ่งพร้อมกับเลือดที่ไหลไม่หยุดได้ส่งเสียงคำรามขึ้นด้วยมหาอำนาจลึกลับภูผาที่กำลังพุ่งใส่หยุดลงทันทีเพราะเสียงบางอย่างบอกให้เขาหยุด อันตรายมึงจงหยุดซะอย่าเข้าไปใกล้มัน เสียงดังขึ้นภายในหัวของภูผาทำให้ร่างกายของเขาหยุดชะงักและจ้องมองร่างอสุรกายวูทมินที่มีกลิ่นอายเหม็นเน่าเสียดแทงเข้าปอดทุกครั้งที่หายใจ มันสัตว์ประหลาดแบบไหนกันวะทั้งที่เลือดไหลขนาดนี้ พรานแก้วสะบัดขึ้นอย่างประหลาดใจมองไปที่ร่างอสุรกายวูทมินที่เลือดยังคงไหลออกมาไม่มีหยุด พื้นที่แถวนั้นถูกอาบไปด้วยเลือดปีศาจวูทมินร่างของมันกำลังขยับทีละเล็กทีละน้อยซึ่งกลิ่นอายเน่าเหม็นก็คละคลุ้งไปทั่ว พวกมึงอยู่ในพื้นที่กูจะบังอาจเกินไปเสียแล้วอาย อสุรกายวัวทมิฬคำรามลั่นลมพายุพัดใบไม้ต้นไม้กระจัดกระจายไปคนละทางเปลวไฟยิ่งลุกโชนขึ้นไปอีกกลายเป็นพายุพัดเข้าไปที่ตัวของมันและเจ้ายักษ์กองกอยแดงตัวนั้นก็คำรามอย่างโกรธเกรี้ยวฟาดค้อนหนามใส่ภูผาด้วยความเร็วที่มากกว่าเดิมร่างของยักษ์กองกอยแดงบัดนี้มีหมอกสีดำปกคลุมดูทรงพลังอำนาจมากยิ่งกว่าเดิมภูผาใช้มีดปัดค้อนหนามยักษ์หลบได้อย่างหวุดหวิดแต่ความรู้สึกในตอนที่ปะทะทำให้ภูผาแขนสั่นทันที อะ พละกำลังมันมากขึ้น ภูผาสะบัดอย่างแปลกใจก่อนจะมองไปเห็นดวงตาของยักษ์กองกอยแดงตนนั้นที่มีสีแดงราวกับเลือดพร้อมกับหมอกสีดำที่ปกคลุมอยู่ตามร่างกาย หมอกสีดำนั่นทำให้มันเก่งขึ้นงั้นหรือ อาคมถามพานแก้วพร้อมกับเติมกระสุนเข้าสู่รังเพลิงภูผารีบหลบยักษ์ตัวนั้นออกมาอยู่กับพานแก้วและอาคม เอาไงท่านพานข้าเข้าไปใกล้ไอ้ปีศาจนี้ไม่ได้แถมยักษ์กองกอยแดงตัวนี้มีพละกำลังเพิ่มมากขึ้นด้วย ภูผาถามพานแก้วเพื่อหาทางออก นั่นไม่ใช่หมอกหรอกนะ พานแก้วเพ่งมองไปยังร่างของยักษ์เอ่ยขึ้นยักษ์กองกอยแดงตนนั้นไม่ได้ไล่ตามภูผาแต่อย่างใดแต่กลับเดินไปหาปีศาจวัวทมิฬที่กำลังยืนพึมพำอะไรบางอย่างอยู่